สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการใส่หลอดไฟเข้าไปในบ้านนะครับ ก็คือทางโปรแกรม Blender เขาก็มีหลอดไฟให้เราเลือกหลายๆแบบนะครับ แล้วกด Add นะครับ แล้วก็กด Light นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Point นะครับ เมื่อเราได้ตัว Add ตัวหลอดไฟเข้ามาแล้วนะครับ เขาเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็นำเขาเลื่อนเข้าไปเก็บไว้ในบ้านนะครับ กด G แล้วก็เลื่อนหลอดไฟให้ไปอยู่ในบ้านนะครับ โดยเราจะต้อง เราเปิดมุมมองแบบธรรมดาก่อนจะได้ไม่ต้องมา render ตอนที่เราแต่งนะครับ เราก็นำหลอดไฟเข้าไปไว้ในบ้านนะครับ ก็ G Y ครับ เลื่อนเข้าไป แล้วก็ G Z ปึ๊บ ให้มันเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ให้เขาไปอยู่ในในแบบช่วงกลางๆข้างบนด้านบนก็ลักษณะเหมือนกับเป็นตัวหลอดนีออนหรือหลอดไฟที่อยู่บนหลังคาบ้าน <laughs> อย่างนั้นลักษณะแบบนั้นนะครับ เราจะจับตัวเส้นเส้นไฟนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนไปอีก Y นะ G Y แล้วเลื่อนเข้าไปนิดนึงให้ไปอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ Ctrl C Ctrl V ก็ได้หลอดไฟขึ้นมาอีกหลอดหนึ่ง แล้วเราก็กด G X นะครับ เลื่อนมันไปบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl V รับมาอีกลูกหนึ่งนะครับ มาอีกหลอดหนึ่ง แล้วก็ G X แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่ง เรียบร้อยแล้วเรามีบ้านสามหลังแล้ว ทีนี้เราก็มาลองมาดูว่าไฟเขาโชว์เป็นยังไงเราจะเห็นหลอดไฟว่ามันโชว์อยู่ข้างในข้างในบ้านนะครับ แต่ว่าหลอดไฟเนี่ยเราก็สามารถจะเพิ่มกำลังวัตต์ให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะให้มันมีกำลังไฟที่แรงๆนะครับ เรากดที่หลอดไฟตรงนี้นะครับ แล้วเพิ่มจากไฟ สิบ วัตต์เป็นสัก ห้าร้อย วัตต์นะครับ ห้าร้อย วัตต์มันก็จะสว่างจ้าขึ้นมา หลอดที่สองเราก็เพิ่มเป็น สิบ วัตต์เป็น ห้าร้อย วัตต์นะครับ หลอดที่สามเราก็เพิ่มเหมือนกันนะครับ เป็น ห้าร้อย วัตต์ เท่านี้ตัวในบ้านก็จะมีหลอดไฟที่สว่างสวยนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดู พอมองเข้าไปจะเห็นความสว่างข้างใน ข้างในตัวบ้านนะครับ อ่าแล้วทีนี้หลอดไฟนี่ก็ยังสามารถจะ set up สีหลอดไฟได้ด้วยนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นหลอดไฟเป็นสี อย่างเช่นว่าตัวนี้เราเราใช้หลอดที่สามนี่นะครับ เดี๋ยวเราเช็คบ้านหลังนี้ก่อนรู้สึกว่าหลอดไฟมันมืดๆยังไงพี่คน ดูทะลุไปในบ้านเลย <laughs> ดูทะลุเข้าไปในบ้านครับ ก็จะเห็น เห็นตำแหน่งหลอดไฟนะครับ ว่ามันติดอยู่หรือเปล่า โอเคนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะเปลี่ยนสีหลอดไฟได้อย่างเช่น สีปกติเป็นสีขาว เราก็อาจจะเปลี่ยนหลอดไฟให้กลายเป็นสีเหลืองนะครับ มันก็จะออกแนวสีเหลืองนะครับ แล้วก็หลอดนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีออกส้มๆนะครับส้มๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหลอดสีแดงเหมือนเดิม แล้วไฟที่ส่องอยู่ด้านในมันก็จะส่องทะลุผ่าน ผ่านหน้าต่างผ่านประตูออกมาแล้วก็มา มาสู่ที่พื้นนี่นะครับ ผมก็ทำการ ล็อกมุมมองก่อนครับ Control Ordinate ศูนย์ครับเพื่อเป็นการ เปิด เปิดมุมมองของกล้องครับ เราจะเลื่อนเราจะใช้วิธีเลื่อน เลื่อนกล้องตามแนวของตัว วัตถุโดยกด Camera to View นะครับ ติ๊กถูกไว้ พอเราหลังจากที่เราเลื่อนเราเลื่อนตัว กล้องนี้เข้าไป เข้าไปในตำแหน่งของเขานะครับ เดี๋ยว เปิดเป็นอย่างนี้จะได้ไม่ไม่ทำกินกำลังเครื่องมากเกินไป นะครับ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ Control Shift ศูนย์นะครับ เพื่อเพื่อเรียกกรอบมา จากนั้นเราก็ เลื่อนตำแหน่งให้ให้ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราจะมองบ้านสามหลังนี้นะครับ ขณะนี้เราติ๊กถูกอยู่นะครับ เขาก็จะให้ให้ตัวการหมุนเนี่ยกลายเป็น อย่างนี้นะครับ กลายเป็นหน้าจอของของ ตัวกล้องแล้วเราก็ปิดไปนะครับ จากนั้นเราก็สามารถทำการ render ได้เลย Render Image อ่ารอสักครู่ เมื่อ render เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ รูปภาพที่มีไฟอยู่ด้านในบ้าน มีไฟสีเหลือง แล้วก็ไฟสีส้ม แล้วก็ไฟสีขาวนะครับ ก็ ตัวนี้ถ้าเราปรับมุมมองอื่นเราก็จะเห็น ตัวไฟที่ส่องไปยังพื้น จากข้างในบ้านนะครับ ก็จบคลิปนี้นะครับ การทำ ไฟใส่ไว้ในบ้านนะครับ